สวัสดีครับ ต่อไปก็จะเป็นการพยากรณ์ผู้ที่เกิดในวันต่างๆทั้ง 7 วัน ตามช่วงวันเวลาที่แตกต่างกันไปนะครับ วันนี้ก็จะเริ่มคนที่เกิดวันพุธกลางวันก่อนนะครับ เทพประจำคนที่เกิดวันพุธกลางวันก่อน เป็นวันแรกนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับว่าวันที่เกิดในช่วงเวลาต่างๆที่ต่างกันนี้ จะมีความหมายลักษณะที่แตกต่างกันออกไปยังไงนะครับ ต่อไปจะเป็นการทำนายผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 29 นาที บุคคลที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ประจำวันพุธ จะเป็นบุคคลที่มีศีลธรรมประจำใจ เป็นผู้ที่มีความรู้มาก เก่งในด้านช่าง ด้านฝีมือทุกประการ เป็นผู้รู้จักเจรจาพาที มีโอกาสจะได้เป็นครูของบุคคลทั้งหลาย พ่อแม่มุ่งหมายพึ่งพาย่อมได้ผล จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เสมอ จึงไม่ค่อยได้รับความลำบากนัก ทรัพย์สินเงินทองมากมายเมื่อเติบโตขึ้น ตามอัตภาพตามอาชีพที่เจ้าตัวเลือกทำ นี่คือคนที่เกิดวันพุธในช่วงเวลา 6 โมงถึง 7 โมง 29 นาที ต่อไปเป็นการพยากรณ์คนที่เกิดวันพุธช่วงเวลา 7 โมง 30 นาฬิกาถึง 8 โมง 59 นาที เป็นผู้ที่มีความสุขสำราญ ลาภยศไหลมาเนืองนอง เงินทองก็หาได้คล่อง ญาติพี่น้องและมิตรสหายก็มากมี เป็นผู้รู้หลักคุณธรรมความดี จะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ดีเด่นเป็นยิ่งนัก จะทำสิ่งการใดๆก็ได้สมดั่งใจปรารถนาทุกประการ ทรัพย์สินเงินทองมีมากพอเป็นไปตามอัตภาพของตัวเอง ตามอาชีพหน้าที่การงานที่เลือกทำ ต่อไปเป็นการพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 29 นาที ผู้ที่เกิดในช่วงเวลานี้กล่าวกันว่า เกิดมานั้นเล่ามักมีรกพันคอออกมา และมีไฝปานทางด้านซ้ายของร่างกาย จึงเป็นผู้ที่มี น้ำใจ และมีใจที่แข็งกล้ากว่าคนทั้งปวง พ่อแม่อาจจะต้องตายจากกัน หรือมิฉะนั้นก็ต้องหย่าร้างพลัดพรากจากกันไป หากตนเองไม่ตายตั้งแต่อายุยังเยาว์ พออายุมากเข้าก็จะต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ ไปอยู่ที่อื่นเป็นแน่แท้ เป็นผู้ที่เลี้ยงดูยากเป็นหนักหนา คนรักมักมีน้อยแต่คนชังนั้นมีมากมาย นี่คือผู้ที่เกิดในช่วงวันพุธกลางวัน 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 29 นาที ต่อไปเป็นการพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันช่วงเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีไม่เกิน 11 นาฬิกา 59 นาที กล่าวกันว่าผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ดวงชะตาแข็งยิ่งนัก ตอนเด็กมักจะเป็นคนเลี้ยงยาก พ่อแม่ไม่ค่อยได้เลี้ยงด้วยตนเอง จึงมอบให้ผู้อื่นไปอุปการะเลี้ยงดูแทน พ่อแม่เลี้ยงเองจะเป็นคนที่ไม่รู้จักโต มักจะสร้างความยุ่งยาก ให้เกิดกับในบ้านในเรือนอยู่เรื่อยๆ เช่นอาจจะทำให้ข้าวของเสียหายตกแตกภายในบ้าน หรือเมื่อน้อยนั้นตกยากยิ่งนัก แต่พอเติบใหญ่ขึ้นมา มักจะได้ดี ผอมสูง ตาตีบ พุงพุ้ย แต่เนื้อไม่มากนัก มักจะมีผู้คิดปองร้ายอยู่เสมอ ต้องระมัดระวังตัวเองไว้ให้ดีด้วยเช่นกัน นี่คือช่วง เวลาของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน 10 โมง 30 ไม่เกิน 11 นาฬิกา 59 นาที ต่อไปก็จะเป็นการทำนาย ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ช่วงเวลาเที่ยงตรง ถึง 13 นาฬิกา 29 นาที กล่าวกันไว้ว่าผู้ที่เกิดในช่วงเวลานี้ เดิมเกิดในป่าหรือในป่าช้า มักจะมีภัยเบียดเบียนอยู่เสมอ พาให้เกิดความคับแค้นเคืองใจ แถมยังอาจจะเป็นลูกกำพร้าด้วย เพราะว่าบิดามารดาฝ่ายหนึ่ง ต้องล้มหายตายจาก หรือ มิฉะนั้น ก็มีเรื่องขุ่นเคือง ถึงต้องกับพลัดพรากกันไป หรือหย่าร้างกันนั่นเอง แต่ชีวิตของผู้ที่เกิดในช่วงเวลานี้ก็มีเกณฑ์เสี่ยงอันตรายให้ได้รับความลำบากตั้งแต่ยังเด็ก พอเติบใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ค่อยจะสบายขึ้นมาบ้าง มีอายุมากเข้าก็จะมีทรัพย์สินเงินทองที่มาก มีพอยังอัตภาพให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ และมีคนนับหน้าถือตามากมาย นี่ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันพุธกลางวันที่ได้กล่าวมาแล้ว ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์คู่ที่เกิดวันพุธกลางวัน ช่วงเวลา 13:30 น.ถึงเวลา 14:59 น.กล่าวกันไว้ว่าผู้ที่เกิดในช่วงเวลานี้เมื่อยังเยาว์มักมีเหตุเพศภัย จวนเจียนจะถึงแก่ความตาย หรือมิฉะนั้นก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแทบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่ถ้าหากว่าได้มีอายุยืนยาวแล้ว ถ้าเป็นหญิงก็จะได้เป็นภรรยาของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ มีฐานะดี แต่ถ้าเป็นชายก็จะได้เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มีทรัพย์สินเงินทองมากมี เพื่อนสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องก็มากมายห้อมล้อม ทั้งยังฉลาดเชิงวิชาการ เชิงช่างฝีมือทุกประการ และอีกอย่างมักจะมีไฝตามร่างกายด้วยเช่นกัน นี่คือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาพุธกลางวัน ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 29 นาทีกล่าวกันไว้ว่าผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ มักมีรูปโฉมโนมพรรณอันสะอาดสะอ้านสวยหมดจดงดงามเป็นยิ่งนัก ซ้ำยังมีกิริยามารยาทเป็นอย่างดี มีความชำนิชำนาญในเชิงช่างเชิงฝีมือ มักจะมีผู้ขอเอาไปเลี้ยง และให้การอุปการะจนเจริญรุ่งเรือง จะมีมากในด้านของทรัพย์สินเงินทองอยู่เนืองๆญาติพี่น้องและมิตรสหายก็มากมาย การงานหน้าที่ก็ดี นี่คือผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 29 นาที
Okay. Yeah.
ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันในช่วงเวลา 16:30 ถึง 17:59 น.เรียกว่ายามนี้เป็นยามสุดท้ายของช่วงเวลากลางวันก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้ายามต่อไปก็จะเข้าอยู่ในเกณฑ์ของพุธกลางคืนนั่นเอง ผู้ที่เกิดในช่วงเวลานี้ เกิดมามักเป็นคนที่มีความอาภัพเมื่ออายุยังน้อย นั่นอาจจะทำให้พ่อแม่ของตน ถึงแก่ความตายครั้งหนึ่ง หรือมิฉะนั้นตนเองอาจจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วย มีอาการใกล้จะม้วยมรณาด้วยเช่นกัน ทรัพย์สินเงินทองของใช้นานาที่ได้รับมาก็มักจะมีความเสียหายมีตำหนิ เมื่อมีอายุมากขึ้นตนเองก็ชอบเรียนรู้หลักธรรมวิชาการต่างๆ และเป็นสิ่งที่เป็นมงคลแก่ตนเอง จึงมีผลให้เป็นคนที่ได้รับความนับถือยกย่องว่าเป็นครูบาอาจารย์คนได้ เป็นที่พึ่งพาอาศัยของคนทั่วๆไป ทรัพย์สินเงินทองนั้นมีมาก มีพอยังอัตภาพให้เป็นไป ญาติพี่น้องมิตรสหาย มักมาคบค้าสมาคมด้วย เพราะเป็นคนใจกว้างมีน้ำใจนั่นเอง นี่คือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาพุธกลางวันยามสุดท้าย 16:30 ถึง 17:59 น.ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ก็หวังว่าอาจจะทำให้ท่านพึงพอใจบ้างไม่พอใจบ้างก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ นี่คือการทำนายตามตำราโบราณที่สืบทอดกันมา หากท่านชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้นะครับ เพราะต่อไปก็จะเป็นพุธกลางคืนนำเสนอต่อไปนั่นเอง ก่อนจบมีสุภาษิตจีนกล่าวไว้ว่า ที่ฆ่าคนมิใช่อาวุธที่ฆ่าคนคือคน โกเล้งกล่าวไว้เช่นนี้นะครับ